สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายธุรกิจแชร์ลูกโซ่ของบริษัทยูฟันสโต หลังถูกประชาชนจำนวนมากร้องเรียนว่าถูกหลอกลวงและฉ้อโกงค่ะ พลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนำเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายธุรกิจแชร์ลูกโซ่ หลังจากมีประชาชนจำนวนมาก ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมว่าเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ ซึ่งมีระบบการค้าทางอินเทอร์เน็ต หลอกลวงให้สมัครเป็นสมาชิก โดยจะมีรายได้จากการขายสินค้า เช่นเครื่องสำอางและอาหารเสริม ทำให้มีผู้หลงเชื่อสมัครเป็นสมาชิกไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน คิดเป็นมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท สำหรับเครือข่ายดังกล่าวมีผู้ร่วมกระทำผิดเป็นชาวมาเลเซีย สาม คน และเป็นชาวไทย ห้า คน ซึ่งจากการตรวจค้นบ้านและสำนักงานย่านรามอินทรา หกสิบสอง หนึ่งในเครือข่ายของบริษัทยูฟันสโต ที่เป็นธุรกิจเครือข่ายข้ามชาติของนายอาทิตย์ปานแก้ว พบเพียงว่าที่ร้อยตรีฤทธิเดชวรงค์หนึ่งในผู้ร่วมถือหุ้น และเป็นพี่เขยของนายอาทิตย์ จึงควบคุมตัวไว้พร้อมทั้งเร่งติดตามจับกุมผู้ต้องหาในเครือข่ายที่เหลือ รวมถึงได้ยึดของกลางทั้งหมดต่อไป ทางด้านจังหวัดชัยภูมิสามารถกวาดล้างจับกุมคดียาเสพติดได้หลายคดี ได้ยาบ้ากว่า ห้าหมื่น เม็ด ผู้ต้องหา หกสิบเอ็ด คนค่ะ นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยตำรวจ ทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกว่า สองร้อย นาย เข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สี่ จุดพร้อมกัน ในชุมชนหนองบ่อ และหมู่บ้านเอื้ออาทรนอนสมอ ในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ เพื่อกวาดล้างยาเสพติดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยเฉพาะยาบ้า ซึ่งเป็นการขยายผลการกวาดล้างต่อจากช่วงก่อนหน้านี้ในชุมชนกุดแคน ซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกันแต่ครั้งนี้กลุ่มเป้าหมายไหวตัวทัน หลบหนีไปก่อนที่กำลังเจ้าหน้าที่จะไปถึง ภายหลังเสร็จสิ้นการตรวจค้นมีการแถลงผลการกวาดล้างในช่วงวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายน สามารถจับกุมคดีสำคัญได้ในท้องที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิ แก่งค้อและเทพสถิต ได้ผู้ต้องหา หกสิบเอ็ด คน ของกลางยาบ้า ห้าหมื่นสามพัน เม็ด กัญชาและไอซ์จำนวนหนึ่ง ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ หญิงขายบริการทางเพศในเนเธอร์แลนด์ชุมนุมประท้วง แผนปรับปรุงย่านขายบริการในเมืองหลวงค่ะ กลุ่มหญิงขายบริการทางเพศหลายสิบคนชุมนุมประท้วงและยื่นหนังสือร้องเรียนที่หน้าศาลากลางในกรุงอัมสเตอร์ดัมเมื่อวานนี้เนื่องจากไม่พอใจที่นายกเทศมนตรีเทศบาลกรุงอัมสเตอร์ดัมเตรียมปิดตู้กระจกโชว์ของหญิงขายบริการในเขตเรดไลน์ซึ่งเป็นย่านขายบริการทางเพศอย่างถูกต้องตามกฎหมายในเมืองหลวง โดยผู้ประท้วงระบุว่าการปิดตู้กระจกโชว์จะทำให้พวกตนไม่มีสถานที่ทำงานอย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตามทางเทศบาลกรุงอัมสเตอร์ดัมชี้แจงว่าแผนการดังกล่าวอยู่ภายใต้โครงการฟื้นฟูบูรณะถนนริมคลองและตอกซอกซอยในย่านเมืองเก่าเมืองเก่าที่มีความสวยงามโดยจะมีการปิดตู้กระจกสำหรับหญิงขายบริการอย่างค่อยเป็นค่อยไป และได้ปิดไปแล้วหนึ่งร้อยสิบห้าตู้จากทั้งหมดห้าร้อยตู้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวได้อีกครั้งในข่าวภาคเที่ยงเวลา สิบสองนาฬิกาสวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่หนึ่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อที่สอง ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม